พระเอกคนดังนนกุลชานนท์มีข่าวดีครั้งใหญ่ เรียกได้ว่า Lucky in Game and Lucky in Love สุดๆ เลยล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มหน้ามนคนตะมุตะมิ อย่างนนกุลชานนท์สันตินธรกุล เพราะนอกจากเรื่องงานจะปังแล้ว เรื่องหัวใจก็ปังไม่แพ้กันเลย เพราะกำลังศึกษาดูใจกับนางเอกรุ่นพี่อย่างแอฟทักษอร แถมยังมีแฟนๆ และคนรักเพิ่มขึ้นทุกวันด้วย ล่าสุดก็มีข่าวดีครั้งใหญ่ หลังมีผู้ติดตามในอินสตาแกรมพุ่งไปถึง สาม ล้านคนแล้ว งานนี้แฟนๆ จึงออกมาติดแฮชแท็กนนกุล สาม ล้าน เพื่อร่วมยินดี เอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ สาม เอ็ม แล้วนะครับ คนเก่งยินดีด้วยมากๆเลย เพราะเธอน่ารักเสมอ ไม่ขออะไรนอกจากขอให้เธอมีแต่ความสุข และขอให้เธอมีคนรักเยอะๆเลยครับ แฮชแท็กนนกุล สาม ล้าน แฮชแท็กนนกุล สาม ล้านแล้วเก่งมากๆ ยินดีด้วยนะครับ คนเก่ง รอยินดีกับนนท์ตอน สี่ ล้าน ห้า ล้าน สิบ ล้านต่อไปอีกเรื่อยๆเลยนะ ขอให้มีคนรักในตัวตนของนนท์เพิ่มขึ้นทุกๆวัน ขอให้เธอถูกค้นพบเยอะๆ คนจะได้รู้สักทีว่าชานนท์น่ารักเท่าโลก แฮชแท็กนนกุล สาม ล้าน three million followers on ไอ จี ยินดีด้วยนะคะคนเก่ง เติบโตไปอีกก้าวแล้วนะคุณชานนท์ I am so proud of you ยังไงก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆให้เสมอนะคะ อยากจะบอกว่าชานนท์เก่งมากๆนะ ยอดเยี่ยม ดีเลิศ ที่หนึ่ง และที่สำคัญ you deserve everything Hashtag นนกุล สาม ล้าน Hashtag นนกุล งานนี้ก็มีแฟนๆ มาร่วมแสดงความยินดีมากมายเลยล่ะค่ะ เพราะมีคนรักมากขึ้นทุกวัน และแม้จะมีข่าวกับผู้หญิงก็ไม่ทำให้กระแสความนิยมลดน้อยลงไปเลยด้วยค่ะ